เซียนพัดจะมา พูดเรื่องเหรียญที่ เชฟภัทรชัยแฝนติดตัวนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงครับรุ่นเสือบิน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับผม เป็นเหรียญที่ตี๋ใหญ่แฝนครับเนี่ยเสือบินสภาพ จี๊ดจ๊าดเลยครับสภาพ สภาพสวยครับเนี่ยอันนี้เป็นลูก เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สุดด้วยครับเนี่ยตะกรุดสามดอก แล้วนี่ก็จะเป็นหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ อ่านาลายเหยียบเมฆสร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับผม รุ่นนี้ลูกศิษย์สร้างถวายครับเนี่ยครับ สวยๆเลยครับเนี่ย แล้วก็จะมีที่คอแฝนติดตัวก็ อันนี้ก็จะเป็นหลวง หลวงปู่ผางนะครับปีสิบสองบล็อกสระอาหน้าเอียงขอไข่หัวกลมครับเนี่ย จี๊ดจ๊าดเลยครับต้องขอบพระคุณน้องโอลังสรรค์ครับที่เมตตาครับเนี่ย นี่ มีจีวรมีเกศาหลวงปู่ด้วยครับเนี่ย แล้วก็นี่จะเป็น คุณพระช่วยผมครับเนี่ย หลวงพ่อเชษฐ์ วัดถวิลศิลามงคลครับพระ พระผู้เฒ่าแห่งวัดกลางทุ่งนาแห่งทุ่งท่าไข่ฉะเชิงเทราครับเนี่ยนี่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายปีนี้นะครับกฐินปีนี้ครับ ด้านหลังก็จะเป็นปู่ ปู่ฤาษีครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น นารายณ์ทรงหนุมานครับเนี่ย แค่นี้ครับ แค่นี้ก็เที่ยวทั่วไทยเลยครับผมบอกเลย นี่ หลวงปู่สุด หลวงปู่สุดวัดกาหลงเนี่ย ผม เป็นพระในฝันผมเลยครับเนี่ยพระในฝันจริงๆพระพระในฝันตั้งแต่เด็กเลยครับเนี่ยหลวงปู่สุดกับหลวงปู่ผางนะครับ เป็นบอกว่าถ้ามีบุญวาสนาก็อยากจะเช่าก็ เป็นดั่งฝันครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปเชฟพัดจะหาพระเกจิพระใหม่มาให้ชมครับ ภาษา ฉะเชิงเทราก็ผมแนะนำนะครับ ท่านพ่อผมเองครับพระอาจารย์เชษฐ์วัฒวินศิลามงคลผมบอกเลยพระรูปนี้ สายนี้ไม่ต้องคุยกันเยอะครับไม่ต้องพูดเยอะเลยสายเนี่ยผมบอกเลยวัดกลางทุ่งนาผมเนี่ย นี่เดี๋ยวชมนี่ นี่ครับ อันนี้ก็ท่านพ่อท่านเมตตาจารย์ให้ครับเนี่ย อันนี้รอยหมึกท่านพระอาจารย์ท่าน ได้จานให้นะครับเนี่ย ข้างหลังก็จะเป็น อย่างนี้ครับผม นี่ พระศิวลี มีนกมีปลาครับ ค้าขาย สายนี้ไม่ต้องคุยกันเยอะครับผมบอกเลย อ่า